คนไม่มีศาสนา การที่คนไม่มีศาสนาเขาไม่ได้ผิดนะ ถ้าเขายังสามารถรักษาคุณธรรมจริยธรรมของเขาไว้ได้ การมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเขาเป็นคนดีหรือคนเลว แต่ก็ต้องตั้งคำถามกลับไปอีกว่า ไอ้คนไม่มีศาสนา รู้ได้ยังไงว่าอะไรเรียกว่าดี อะไรเรียกว่าเลว ปัญหาอยู่ตรงนี้ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าคนไม่มีศาสนาเอาอะไรเป็นเกณฑ์วัดดีวัดเลว วัดดีวัดชั่ว มันไม่รู้ มันเริ่มไม่รู้เกณฑ์ แล้วเกณฑ์มันจะเอาจากไหน เอาจากตัวเองเป็นที่ตั้ง ว่าเกณฑ์แบบนี้เรียกว่าดี เกณฑ์แบบนี้เรียกว่าเลว แต่ถ้าคนไม่มีศาสนา เขาเข้าใจหลักคำสอนหรือหลักทั่วไปเคยได้ยินได้ฟังมาบ้าง ซึ่งมันต้องเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแหละ แล้วเขาสามารถปฏิบัติตามธรรมนั้นได้ แม้เขาไม่นับถืออะไรเลยก็ตาม นั่นก็นับได้ว่าเขาเป็นคนดี เขาก็สามารถไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ ถ้าเขาปฏิบัติอย่างถูกต้องตามหลักคำสอน หรือปฏิบัติตามหลักคำจริงของโลกนี้ ดังนั้นคนไม่มีศาสนาไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงคนไม่มีศาสนา แล้วเราไปช่วยสอนคนที่มีศาสนา ให้เข้าใจในหลักศาสนาที่ถูกต้องตามหลักคำสอนตามหลักเหตุผล อันนี้เราจะมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ในการพาเขาเดินเข้าสู่หลักเกณฑ์ที่ถูกต้อง อาจารย์จะบอกให้ว่าคนไม่มีศาสนาเนี่ยเขาไม่นับถือศาสนา เพราะว่าเขามองว่ามันยังไม่เห็นเหตุผลเพียงพอ เพราะไม่มีใครสามารถอธิบายเหตุผลให้เขาเข้าใจได้อย่างถูกต้อง แล้วคนไม่มีศาสนาเนี่ย คนพวกเนี้ยเข้าใจเหตุผลอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ลูกศิษย์อาจารย์มีคนหนึ่งเป็น atheist ไม่มีศาสนาเนี่ยติดตามอาจารย์มาด้วยวันเนี้ย ชื่อแอดมินแหลม ไอเนี่ยไม่เคยเชื่อเรื่องศาสนาเลย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่วันหนึ่งมาศึกษามาปฏิบัติธรรมมาฟังอาจารย์ วันหนึ่งมันเปลี่ยนตัวเองใหม่กลับมารักษามานับถือศาสนาเหมือนเดิม แล้วมันก็บอกว่าเนี่ยผมหาแบบเนี้ยมานานมากแล้ว แบบที่เป็นเหตุเป็นผลแบบเนี้ยซึ่งมันตรงกับที่ผมรู้สึกได้เลยว่า ทุกอย่างมันต้องประกอบด้วยเหตุและผลแบบนี้ จึงเรียกว่าศาสนาหรือหลักสัจจะความจริง ที่เราควรเอาไปปฏิบัติตามได้ อย่างเงี้ยอาจารย์เนี่ยดึงคนนอกศาสนาคนที่เคยเชื่อศาสนาพุทธแล้วเลิกเชื่อ คนที่เคยเลิกเคยที่ศรัทธาในศาสนาพุทธแล้วย้ายศาสนาเปลี่ยนศาสนาไปอยู่ศาสนาอื่น เจอเยอะมาก แต่ทุกวันเวลาอาจารย์ออกมาสอนธรรมะทุกวันเนี่ยเขากลับเดินกลับเข้าหาพุทธศาสนา เพราะอาจารย์สอนให้เขามีเหตุมีผลมากขึ้น เนี่ยมันเปลี่ยนได้ง่าย แค่ขอให้เขาได้เข้าใจได้ยินได้ฟัง มีโอกาสมาคุยกันหน่อยมาพูดกันหน่อย มันจะมีบางช่วงเวลาที่อาจารย์เนี่ยจะมีช่วงกลุ่ม ที่อาจารย์เนี่ยอนุญาตเปิดโอกาสให้คนเนี่ยขึ้นใหม่ไลฟ์สด อาจารย์บางทีมีโอกาสในการคุยกับคนนอกศาสนานะ แล้วก็ดีเบตกัน ปรากฏว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้คิดหรอกว่าไอ้คนที่ดีเบตกับอาจารย์อ่ะมันจะเปลี่ยนใจ คนระดับนั้นมันไม่เปลี่ยนใจอยู่แล้ว แต่คนที่ฟังอ่ะมันจะเปลี่ยนใจ การดีเบตทุกครั้งของอาจารย์นะ feedback กลับมา มีคนย้ายกลับศาสนาพุทธเยอะมาก อาจารย์รู้ feedback เพราะอะไรก็เพราะมันทักมาบอกอาจารย์อ่ะมันจะไม่รู้ได้ยังไงอ่ะมันบอกว่าโอ้โหอาจารย์เนี่ยอันนี้คือผมบอกว่าศาสนาผมย้ายไปศาสนาผมคิดว่า ผมว่าว่าอันนั้นมีเหตุผลแล้วนะแต่วันนี้ผมเข้าใจศาสนาพุทธผิดมาตลอดเลยถ้าไม่ได้ฟังจากอาจารย์ผมจะไม่รู้เลยว่าศาสนาพุทธมีหลักเกณฑ์หลักการแบบนี้มันน่าเป็นเหตุเป็นผลได้มากขนาดนี้เลยเหรอคิดว่ามีแต่พิธีกรรมมีแต่การเข้าเครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามีแต่การอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเขาเข้าใจศาสนาพุทธไปแบบนั้นเขาเลยเดินออกเดินหนีจากมัน ไปหาหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์หลักการจากศาสนาอื่นที่เขาไม่เชื่อบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนขอร้อง พอเวลาเขาเข้าใจปุ๊บเขาก็เดินกลับมาหาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเลยเห็นไหมมันเป็นประโยชน์การดีเบตเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เพ่งตรงไปหาผู้ที่กำลังดีเบตกับอาจารย์นะว่าเขาต้องเปลี่ยนไม่ใช่อาจารย์สนใจผู้ฟัง ว่าจะเกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากขนาดไหนนั่นต่างหากคือเป้าหมายของอาจารย์ เช่นเดียวกับในสมัยพุทธกาลพระองค์เนี่ยไปโต้วาทะกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นตลอดเวลาเลยนะแล้วพระองค์เวลาโต้วาทะกับพวกศาสนาอื่นนะแพ้พระองค์ราบคาบหมดเลยเถียงไม่ขึ้น เพราะแพ้ความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วพระองค์เนี่ยบอกว่าใครก็ตามที่พูดตามหลักคำสอนของพระองค์ไม่เป็นฐานะที่เป็นไปได้เลยที่เขาเนี่ย จะไม่ยอมรับคำพูดของเธอ และเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะคัดง้ามคำของเธอได้นั่นหมายความว่าใครนำหลักปฏิจจสมุปบาทตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไปพูดใครก็เถียงชนะไม่ได้เพราะมันแพ้เหตุผล